สวัสดีครับ กลับมา พบกันอีกครั้งเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ห้าแล้ว นะครับ คลิปนี้นะครับครูจะมาสอนอการ ใส่เงาให้กับผมให้ผมมันดูเข้มขึ้นมากกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังสมจริงอยู่ แต่คราวนี้นะครับ ผมนะครับ จะทำให้มันเข้มมากกว่านี้อีก ยิ่งขึ้นนะครับ ให้มันมีเงานะครับ ใบหน้าให้มันมีมีมิติมีเงามากยิ่งขึ้น นะครับ วิธีทำนะครับลำดับแรกก่อนอื่นเลย กันพลาดนะครับ ให้เรา copy layer ผมมาไว้ นะครับ แล้วเราก็มา ใส่เงาที่ layer ที่ copy นี่แหละนะครับ เพื่อ เป็นการ safety ไว้นะเผื่อเราจะทำผิดพลาดอะไรไปเราก็จะสามารถลบ layer นี้ทิ้งได้ แล้วเราก็ยังมี layer หลักอยู่ นะครับสำหรับมือใหม่จำเป็นอย่างยิ่งในการสำรอง layer ไว้นะครับ โอเค วันนี้เราก็จะมา ใช้ เครื่องมือ Burn Tool ตัวนี้นะครับ Burn Tool ตรงนี้นะครับ ในการเพิ่มความเข้มให้กับผมนะโดยผมจะใช้ ขอบฟุ้งเช่นเคยนะครับ ใช้ขอบฟุ้งเช่นเคย ปรับขนาดให้พอเหมาะนะครับ ให้พอเหมาะ เราดูลายของ ผม นะครับ ลายของผมตรงจะเห็นว่าตรงนี้เป็นเงานะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเข้มๆใช่ไหมฮะ อ่า โอเค ผมก็จะทำการ ลากเมาส์ตาม ตามเงาเลยนะฮะ อ่า เพิ่มขึ้นไป เห็นไหมครับ จะสังเกตเห็นว่าผม เข้มขึ้นหรือยังครับ เห็นไหมครับ อ่า ในส่วนของตรงลายตรงนี้เราก็ลากให้ตามลายเลย นะครับ ผมก็จะดูเป็นเงา ยิ่งขึ้น เห็นไหมครับ อ่า ผมเข้มขึ้นหรือยัง อ่าเข้มขึ้นแล้วใช่ไหมครับ อ่าคราวนี้นะครับ ผมละ ต่อไปใบหน้าฮะผมจะทำให้ใบหน้ามีเงามากกว่านี้ยิ่งขึ้น นะครับใบหน้าให้มีเงามากกว่านี้ยิ่งขึ้น แล้วก็ไปคลิกที่ใบหน้าเหมือนเดิมนะครับเพื่อเป็นการ เซฟไว้นะครับ เซฟตัวเองแล้วก็ทำการ copy แล้วก็ทำการ เพิ่มเงาเราก็ดูสังเกตจากเงานะครับเงาที่คอ นะครับเราก็ไปเพิ่มที่คอ ตรงคอเสื้อนะครับ อ่าให้มันมีเงา มิติมากยิ่งขึ้น นะครับ ส่วนของใบหน้าตรงนี้ นะครับ เราก็เพิ่มเข้าไป นะครับ มันก็จะดูเป็น มีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นการให้แสงและเงานะครับสังเกตดูนะครับอันนี้เรายังไม่ให้เงาแต่พอเราให้เงาไปปุ๊บ มันก็จะดูมีมิติ มากยิ่งขึ้น นะครับ โอเคแล้วต่อไปนะครับเมื่อเราแต่งเสร็จแล้ว นะครับ อีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้หน้ามันเนียน นะครับจะทำให้หน้าเนียนกว่านี้ตอนนี้ก็เนียนแล้วแต่คราวนี้มันก็ยังไม่เนียนเท่าที่ควรนะครับเราก็จะใช้ฟิลเตอร์เข้ามาช่วยนะครับใช้ฟิลเตอร์เข้ามาช่วยโดยการเราก็ใช้นี่แหละ layer ที่เรา Copy ขึ้นมานี่แหละนะครับคลิกที่ layer ที่เรา Copy ก็มาที่ฟิลเตอร์ นะครับเรามาที่ blur นะครับแล้วก็มาคลิกที่ Gaussian Blur ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการปรับ ความเบลอ ให้กับหน้านะครับเพื่อจะทำให้หน้าดูเนียน มากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนตรงนี้ผมจะเอาไว้ที่สองก็พอ นะครับ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ก็ได้แล้วแต่นะครับ หรือ หนึ่ง ก็ได้แล้วแล้วแต่ความชอบ นะครับแล้วแต่ความชอบ ผมก็กดโอเค นะครับพอลบเสร็จแล้ว คราวนี้เอยพอใส่ฟิลเตอร์เบลอเสร็จแล้ว คราวนี้เราก็จะมาทำการ ลบในส่วนที่เราต้องการที่จะไม่ให้เบลอออกนะจะมีอะไรบ้างที่เราจะไม่ให้เบลอก็มีตานะฮะตา เราก็ลบในส่วนที่เป็นตาออก มีปากนะครับ เราต้องการที่จะให้เห็นให้ปากเนี่ย มีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น หูอ่าเราต้องการจะให้เห็นหู นะครับ โอเค ดูนะครับก่อนแล้วก็หลังนะฮะอันนี้ยังไม่ใส่ฟิลเตอร์ตอนนี้ใส่ฟิลเตอร์เข้าไป หน้าเราก็จะ ดูเนียนขึ้นมา มากยิ่งขึ้นนะครับต่อไปคิ้ว ทำไงให้คิ้วเข้ม Burn Tool นะครับ เมื่อใช้ Burn Tool ในการเพิ่มความเข้มของคิ้ว นะครับ เหมือนกับการเขียนคิ้วให้เขานั่นแหละนะฮะ อ่า เพิ่ม มิติให้กับตา นะฮะ โอเค นะครับ เราก็จะได้ภาพที่สมบูรณ์ เป็นไงครับ ต่อไปเหลืออีกหนึ่งอย่างที่เรายังไม่ได้ทำนั่นก็คือ background นะครับ การสร้าง background นะครับ เราจะต้อง สร้าง เทใส่ layer ที่เป็นอ่ะ layer ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้าง layer ขึ้นมาหนึ่ง layer นะครับ layer ใหม่ คราวนี้เราก็ทำการเทสีลงไปนะครับ สีที่ผมจะใช้เทก็คือผมจะใช้วิธีเทแบบไล่สีนะครับ Gradient Tool นะครับ เทสีแบบไล่สี แล้วก็เลือกกระจายสีออกเป็น วงกลมนะครับ เป็นแนววงกลม โดยสีที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้ สีฟ้ากับสีขาวนะครับ ในการไล่สีนะครับ ผมก็จะลองเทดูนะครับอ่า ลองเทดู ให้มันมีกลิ่นไอของสีขาวนิดๆนะครับ สีฟ้าหน่อยๆนะครับ อ่า แบบนี้ นะครับ และคราวนี้ นะครับ ขอบผมนะครับ เราเท background ไปแล้วขอบผมมันยังดูไม่ค่อยอ่าเป็นธรรมชาติสักเท่าไหร่ นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ เราก็จะทำการลบขอบผมออกนะครับ ขอบผมผมจริงๆธรรมชาติของคนเราควรที่จะมีการฟุ้งนิดนึงนะไม่ใช่แข็งๆแบบนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้ผมก็จะทำการรวม layer ก่อนอันดับแรกนะครับ กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ layer ที่เราต้องการจะรวมแล้วก็กด แล้วเราก็กด Ctrl E นะกด Ctrl E แล้วก็ layer ผมก็จะรวมกัน คราวนี้เราก็ใช้เครื่องมือ Eraser ตัวนี้แหละครับ ขอบเบลอร์ นะครับ ขอบเบลอ เลือกขนาดให้เหมาะสม ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เป็นไงฮะ ใช้ได้ไหมฮะ ไม่ได้ มันลึกเยอะเข้าไป เยอะ เยอะมากไปนะฮะ ค่อยๆลบออกไปเรื่อยๆ ซูมไปใกล้ๆนะครับลบได้นะฮะ โอเค นะครับประมาณนี้ นะครับคราวนี้เราจะเห็น ตรงนี้ นะครับเป็นอะไรก็ไม่รู้โผล่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราต้องลบทิ้งนะครับวิธีการลบทิ้งเราก็ทำการเช็ค นะครับว่าตรงนั้นมันคือ layer ไหนอ่าตรงนี้ผมรู้แล้วฮะว่าเป็น layer ของใบหน้าเพราะฉะนั้นเราก็มาทำการ คลิกที่ layer เจ้าปัญหานั้นแล้วก็ลบ ทิ้งไป นะครับ โอเคเป็นไงครับ ใกล้สำเร็จหรือยังคราวนี้ ใกล้สำเร็จหรือยังฮะโอเคเหลืออีกจุดจุดหนึ่งครับเป็น trick เล็กๆน้อยๆ นะครับนั่นก็คือ แขนด้านซ้ายของภาพเนี่ยยังดู เรียกว่าไม่สมจริงเท่าไหร่นะครับผมก็จะทำการ Copy แขนจากข้างนี้มาใส่ข้างนี้นะครับโดยใช้เครื่องมือตัวนี้นะฮะ แล้วก็เลือก selection ออกมา ครับเลือกมา เลือกมาถึงนี่เลยนะฮะ เลือกเลยคราวนี้ นะครับแล้วก็ทำการ copy โดยการกด control C แล้วก็กด control V นะครับเราก็จะได้ layer ตัวนี้มาอีกหนึ่ง layer นะครับแล้วเราก็ใช้เครื่องมือ move tool ตัวนี้ลากออกมา เราก็จะได้แขนข้างหนึ่งแล้วครับเห็นไหมครับ และถามว่าทีนี้ จะทำยังไงให้แขนมันกลับด้านนะครับ ใช้ใช้คำสั่ง free transform ครับโดยการกด control ค้างไว้แล้วกด T นะ free transform ลากกลับมานะครับ เอามาแปะไว้ นะจัดให้เข้า จัดให้เข้าที่นะครับเราก็จะได้แขนอีกข้างหนึ่งใช่ไหมฮะ อ่า เราก็จะได้แขนอีกข้างหนึ่งคราวนี้นะครับคราวนี้ คราวนี้เราก็จะทำการตกแต่งแขนให้มันดูสมจริง นะครับผมก็จะใช้ยางลบนี่แหละฮะเจ้ายางลบ มาลบในส่วนที่ เราไม่ต้องการจะใช้ออกไป นะครับ นะครับ เป็นไงฮะ และในส่วนของตรงนี้ผมต้องการที่จะสร้างเงา ผมก็มาใช้เจ้าเครื่องมือตัวนี้แหละฮะ หรือว่าตัวนี้ก็ได้อะตัวนี้นะครับ Smudge Tool ตัวนี้ขยายเข้าไปนิดนึงใช้ Smudge Tool ตัวนี้ ปรับหัวขึ้นมาหน่อยนะครับ ขีดเส้น นะครับ ขีดเส้นเป็น รอยนะครับ ตรงนี้มันจะทำงานเหมือนกับอ่าเขาเรียกว่า เอามือไปกดสีแล้วก็เลื่อนออกมานะครับ เราก็จะได้เป็นรูปอ่า เป็นลาย เส้นนะครับ ลายเส้น ที่เป็นอ่าปกเสื้อของ ผู้หญิงคนนี้ ถามว่าโอเคหรือยังครับ ผมว่ายังนะ เห็นจุดเล็กๆตรงนี้ไหมฮะ จุดเล็กๆตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็น layer ของตัวไหนฮะ ซึ่งเป็น layer ของอ่าของเจ้าตัวเสื้อตัวนี้ฉะนั้นเราก็ทำการลบออกไป นะครับ ทำการลบออกไป โอเค ครับ เราก็จะได้ภาพที่เรา retouch ขึ้นมา อีก เป็นไงครับ กับการ retouch ภาพ นะครับ โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝึกกันเยอะๆนะครับ เพื่อให้เกิดความชำนาญ นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Uh, keep it dope, don't die young. Kitty gang stay so fresh, cause we get no stress. Uh, จุดเริ่มต้นก็เกิดจากความคิด from a little teen dreaming about doing big things, so we started off a little teen. ผู้ใหญ่บางคนก็บอกอยากดังทำไมไม่ลองทำแบบเอลสลิกความเคารพมีขีดจำกัดนะครับ so bitch I'm little sick. Don't compare me to other rappers พอเรื่องแบบนี้กูแค่ Someone dare me to smoke another bowl of Mary. หลายคนเขาก็ถามมา you always nineteen swagging, yeah, that's how I do. You seen I've been rapping since a kid, or let's just say I'm new.
ก็บอกให้รู้ว่าเด็กอย่างผมจะพยายามให้ไปถึงฝันปลุกให้ผมได้ตื่นขึ้นมามันโดนสาดน้ำเข้าไปหนึ่งคันลุกขึ้นแล้วมาฝึกกัน ฝึกให้มากกว่าหมื่นวันก็เด็กแล้วไงแต่พิษผมร้ายและแสบร้อนมากกว่าผื่นคัน เปิดสมองกับทั้งสองมือแล้วกันออกมาให้เป็นทำนอง เหมือนในบทนิยายที่เป็นตัวจริงไม่ใช่แค่ตัวสำรองพลาดก็ให้มันแคล้วไป ผิดก็ให้มันแล้วไปอายุก็ยังน้อย ผมเพิ่งเกิดแต่ผมเป็นเด็กแล้วไง
เด็กแล้วไงครับ
ใครดูพวกผม doing biz
เด็กแล้วไงครับ
อย่าเพิ่งมองว่าพวกผมผมมาผิด
เด็กแล้วไงครับ
อายุไม่ถึงยี่สิบแต่กำลังเริ่ม doing biz
เด็กแล้วไงครับ
รับประสบการณ์ผ่านเสียงตั้งแต่ตัวยังเล็กน้อยเช้ามาถึงวูบเดียวก็หาถ้อยคำประสานกันเป็นร้อย ความคิดเหมือนเด็กหัดนับหนึ่งถึงสิบความฝันไม่เคยพอล้มแล้วก็ลุกอีกตั้งตัวมีฐานะทุกคนก็มีปัญญา ดิ้นรนเป็นนายพระแต่กลับไม่มีเวลา เดินไปตามความคิดทำตามเจตนาลมกูปล่อยชีวิตที่คืนคมและยกไม่ชูธง
Yo จุดหมายจะเริ่มใกล้ก็เมื่อสองขาเราเริ่มก้าวกูดึงเสื้อขึ้นปาดเหงื่อแม้หนทางระยะยาวมึงอย่าเพิ่งคิดจะล้มลงยังมีทางออกตั้งหลายทิศทางชนะกำหนดที่ใจทุกก้าวที่มุ่งไปกำหนดชีวิตจดจำคำชมที่ได้รับลบลืมคำถูกที่ได้ยินดังพลังที่ได้รับเป้าหมายใช้ในชีวิตจริงสิ่งสำคัญที่อยากจะทำเดินตามฝันของตัวเองสุดที่สุดคือหลับตาลงแล้วฟังเพลง
เด็กแล้วไงครับ
คอยดูพวกผม do it big
เด็กแล้วไงครับ
อย่าเพิ่งมองว่าพวกผมผมมาผิด
เด็กแล้วไงครับ
อายุไม่ถึงยี่สิบแต่กำลังเริ่ม doing this
เด็กแล้วไงครับ
เด็กแล้วไงครับ เด็กแล้วไงครับ เด็กเด็กเด็กแล้วไงครับ
อย่าเพิ่งดูถูกเด็กแบบนี้พยายามทำอะไรให้มันดูแปลกดี เค ดี Gang we keep it dope yeah you know what that means uh.